สวัสดีครับอยู่กับเรา
สวัสดีครับ
Sax วัยรุ่นทำกิน
ดีกว่าแดด
ถูกต้องวันนี้แดดไม่ออกเสร็จเรานะครับวันนี้7 โมงเช้ายามเย็น S1000R เดียวเอามาให้เสี่ยวเล่นๆ2คันสีน้ำเงินด้านและสีแดงบอกเลยเพื่อนสาวกที่ชอบ S1000 แต่ไม่ชอบทรงสปอร์ตที่ชอบนั่งค่อมๆแบบ S1000 แบบนี้เนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่า S1000 Double R อันนี้เขาเรียกว่า R เดียว นะนี่ R เดียว
อันนี้ดับเบิลไออะ
ใช่อันนี้ Double R Double ก็คือ2นะ mono คือ1 triple คือ3 quartet คือ4แต่5
ว่าไง
5คืออะไร
ห้า
ultra Q
ออนตาเหรอใช่เนาะ
ใช่ป่ะ ไม่ใช่เหรอ penta Q 4 quad
แล้วอาวี อ่ะ
5อะไร penta Q หรือว่าถ้าเป็น dot A ก็ God ไร เอาคนนี้จัดไปสีแดงโคตรสวยนะถ่ายรูปโคตรขึ้นมันเปลี่ยนถ่ายรูปของมาเมื่อวานนะครับเพื่อนๆคันนี้สุดยอดครับได้ท่อ AR แท้นะเพื่อนๆ เครื่องตัวเดียวกับ S1000 Double R เลยแต่ตอนมาออก เพราะว่าถ้ามาเท่ากันก็คงขับไม่ได้แล้วมันแรงเกิน
แรงเกินเนี่ย
อันตรายเขาเลยตัดออก
โหตัดหมาออกให้มันเบาลงมาหน่อย
ตัดมาออก ใช่ตัดมาออก ตัวมามัดหนึ่งก็ตัดออก
เฮ้ย
ไม่ใช่อะ
เฮ้ยเดเกนะ
นี่ใส่สีเขียวมา โอมาทีโหยิงกันตาย คันนี้สวยจัดเพื่อนๆโอ้โหสภาพสีเดิมทั้งคันเพื่อนคันนี้มี remap เรียบร้อยนะเพื่อนแต่งกล้องเกิ้ง remap ให้ครบเลยยางไม่กิ๊บนะครับ ไม่ไหม้ได้ไงตู้ปรากฏ แป๊บซี่ทาเข้าไปใช่ไหม เขาทายางให้ใช้แป๊บซี่ใช่ไหม
เออเออ
จริงๆไม่ใช่จริงๆเรามีน้ำยาพิเศษนี่
ดำเลย
ชิว
สวยจัด
สวยมากเอาง่ายๆเลยพูดตรงๆเลย กระปุกน้ำมันเนาะ
อืม
คีนคันนี้เขาเรียกว่าคีนให้ใส่ถังนี่มีลงมีรอยเลยดูเพื่อน
เงาวับเลย
เงาวับเนาะ วิ่งแค่12,000เองนะเพื่อนๆ สวยจัด เบาะทรงเบาะซ้อนเนี่ยผู้หญิงซ้อนก็นั่งสบายด้วยไม่โด่งเกินไปนะ
อืมอืมมันก็ไซส์กำลังดีนะ
ใช่บางทีผู้หญิงบางคนตัวสูงอะนั่งนี่ห่วยนี่
บางคนแม่ง
คนนั่งซ้อนนี่ข้างหลังตัวเตี้ยงไป เบรกทีนี่หลังนมติดหลัง ถังติดไข่เนี่ยตามเต็ปแล้วก็มีเกียร์มีผักเท้าตู้ไทยไปแล้วใช่ไหมแล้วก็กันล้ม
ล้ม
คันนี้บอกเลยสภาพคือแบบโอ้โหหาได้ยังไงโอ้โหวัยรุ่นทำกินห้องจริงแฟกวัยรุ่นทำกินนะ เมื่อผมถามว่าพี่แจ็คบอกผมไม่ดีกว่าว่าทำไมถามว่าทำไมว่าถามว่าอยากรู้เหมือนกันเลยว่าทำไมต้องตั้งชื่อแซกวัยรุ่นทำกิน
อืม
ถามว่าแซกวัยรุ่นทำกินเนี่ยมันดีอย่างไงหรือปะ
อืม
มันก็สามารถที่จะขายอะไรได้ทุกอย่าง
อืมอ๋อ
ทุกวันหนึ่งเราเลิกขาย
อยากขายอะไรก็ขาย
รถยนต์แล้วขายรถยนต์ขายจักรยานไปขายสกูตเตอร์
อืม ขายอะไรเออ
มันก็ยังเป็นแซกวัยรุ่นทำกินก็คำว่าวัยรุ่นทำกินเนี่ยมันก็คือ
อืม เออ วัยรุ่นหากิน
ทำอะไรหากินทำอะไรก็ได้ไง
อืมวัยรุ่นหากิน
มันก็คือเก่าถ้าเกิดว่าแซกออไบค์แซกบิ๊กไบค์เซลบิ๊กไบค์อะไรเงี้ยมันก็
ถ้าวันหนึ่ง
มันยังทำให้บิ๊กไบค์ขึ้นมา
เออถ้าวันหนึ่งไปขายนี่ก็ได้
ชื่อตายห้าเลยนะ
เออจบเลย
นี่คือสุดยอดมากนะเพื่อนนะชื่อนี้บอกเลย
แล้วก็ รวมๆเนี่ย
โอ้โห คันนี้ก็ปี15เป็นการสีเทาเอ้ยไม่สีเทาอันนี้สีอะไร
สีออกกลมมาพี่สีอะไร
สีกรมสีตาสมอเหมือนโรงเรียนไปโรงเรียนตอนมัธยมใช่ไหมถ้าใส่สีกรมนี่โหดจัด
อืม
ถ้าใครใส่ตาสมอนี่สมัยก่อนนี่คืออ่อนนะ
อ่อนเหรอพี่
อ้าวเด็กเรียนเด็กติ๋มไงต้องใส่ผ้าหนา
เออผ้าหนา
ผ้าอะไรใครผ้ายีนอะผ้าตัดอะ
ผ้าดิบอะไรเงี้ย
ผ้าเขาเรียกผ้าสองลายเหรอหรือไง
เออแบบ
เคยใส่ป่ะ
ผ้าดิบประมาณนั้น
แสดงไม่เคยใส่อันนี้เด็กติ๋ม
ไม่
เด็กติ๋มแน่
ไม่ ผ้าดิบเปล่า
ผ้าดิบอะ
เออ
นั่นแหละที่ไอ้ที่ว่าหูกางเกงมันหนา
เออเออที่มันแบบตัดอะเกงตัดอะ
ใช่แล้วใส่มากมันจะสวยอะไม่ใช่ว่ากาสมอถ้ารีดมากๆมันจะขาว
อืม อ่อนอะ
คนอ่อนจัดใส่หรืออ่อนจัด อ่ะเพื่อนดูคันนี้นะมีคาร์บอนมีคาร์บอนนะมีการล้มนะโอ้คาร์บอนหลายจุดมากเลยเฟรมก็คาร์บอนบางคนหน้าคาร์บอนนะแล้วก็บางคนหลัง Öhlins นะ
อืมติดสติกเกอร์มาเลย
คนหลัง Öhlins คนหลัง Öhlins ทำอะไรตู้ พูดป่ะ แต่ก็ท่อ Akrapovic เพื่อนที่ครอบ Akrapovic ด้วยสวยมาก คันแดงว่าสวยแล้วคันนี้ก็ผมไม่แพ้กันเลยนี่จะเป็นผู้หญิงนี่เลือกไม่ได้เลยเนาะ
อืม
อีกคนทิ้งเราให้ตายอีกคนก็ให้ลมหายใจใช่ป่ะ หรือก็สอบรักหรือก็โจทย์รักเลย ไอเราฟังเสียงที่บอกไหมว่าท่อ Akrapovic กับท่อ AR อะไรลั่นกว่ากันแต่ยังไง
เออพี่
AR ลั่นกว่าอยู่แล้ว
โอ้ยอย่าลั่นกว่าผมวิ่งอะ
ลั่นกว่าแต่ Akrapovic จะได้แบบว่าแหบเสน่ห์เหมือนนั้นน่ะหนุ่มกะลา
เออหนุ่มกะลา
ใช่
ตอนแรกผมงงเลยพี่เอ้ยพี่บอกว่าอะไรเฮ้ยเนี่ยมึงรู้เปล่าเนี่ยหนุ่มกะลาทำไมพี่อ๋อแหบเสน่ห์
ทำไม <laughs> หาป่ะ
ฮาดิ
มุกไม่เยอะนะ
เออ
คิดได้ไงนะ เราที่สดทุกวันเลยนะ
ผมงงเลย
จดมุกไม่ไหวแล้วไม่ได้มาหากินแน่จดมุกอะเดี๋ยวคันนี้ให้คันนี้วิ่งกิโล คันนี้วิ่ง24,000คันนู้นวิ่ง12,000ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ ใช่12,000
หนูก็หนุ่มกะลามาเองไลฟ์สดให้เราฟัง ขี่สบายจริงขี่สบายจริงพี่ขี่แล้ว
สบายเลย
ขี่สบายมาก เดี๋ยวเราขี่ให้เพื่อนดูก็ได้เดี๋ยวขี่ให้เพื่อนดูเดี๋ยวบอกราคาก่อนแล้วไปขี่ให้ดูสักรอบนึงนะ เพื่อนอาจจะชอบพี่แจ็คโหสตาร์ทอย่างเดียวไม่โหต้อง
พี่ด้วย
ขี่ด้วยAR บอกเลยของจริง
เอรันนะ
โอ้ AR นี่ย่อมาจากอะไรรู้ป่ะ
อะไรพี่
ไอ้ถ่ายอ่ะ
อันเนี้ยอัสตินเลสซิ่ง
เฮ้ยรู้ยังไงวะอ๋อมีเขียนบอกเหรอโคตรโหดเลย
พี่เห็นบอกอยู่
เราดีดก็แดดนะใครๆก็ชอบเราชอบไงเราดีดไงเราตื่นตั้งนานแล้วแต่พวกที่ยังไม่ตื่นอ่ะ
สบาย
ไม่สบายตื่นสบายไม่นาฬิกาปลุก 7 โมงมาแล้วแซกไม่ทำกินมัมบัมมัมบัมเอ้าเพื่อนคันนี้นะปี15สวยๆอันนี้
อ๋อ อ๋อ
339,000 สีน้ำเงิน 329,000 บาทนะ 089-911-4064 เป็นกาเมียแล้วก็เราก็ไปขี่ให้เพื่อนๆดูลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเจอกันขี่เลย เฮ้ยคันแดงมี quickshifter ด้วย โอ้โหเลยใครได้ไปโคตรคุ้มอ่ะ